ที่เป็น care manager ของเราใน CG เนี่ยก็น่าจะดูแลได้เพราะว่าพระอยู่กับที่นะครับแล้วก็มีการประพฤติปฏิบัติ อยู่ในลักษณะอยู่กับที่นะครับในการออกเยี่ยมหรือ ที่หลวงตาวางแผนไว้ก็จะมีพระคีรานุปถากที่ดูแลกันอยู่แล้วนะครับตลอด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ฉันอาหารหรือการทำกิจวัตรต่างๆที่ พระภิกษุทำไม่ได้ก็จะมีหลวงพี่ที่เป็นซีกีเนี่ยคอยช่วยเหลือกันนะครับโดยตลอดทีนี้มันก็จะเรื่องของ การเขียนเอกสารในเรื่องการเขียนเอกสารการเขียน care plan ในแต่ละรูปในแต่ละองค์ว่าจะดูแลกันยังไงเนี่ย ก็น้องพยาบาลก็บอกว่า หนึ่งคนที่จะเข้าไปช่วยกันขับเคลื่อนก็น่าจะเป็น CG ของทางพื้นที่ของชุมชนที่มีอยู่แล้วกี่คนนะตอนนี้7 คนเขาจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการดูแลในการเขียน care plan ในส่วนนี้นะครับก็ได้ถามน้องแล้วก็ฝากท่านประธานว่าก็คงไม่หนักใจแล้วทีนี้แต่ก่อนหนักใจอยู่เพราะว่ายอดมันเพิ่มขึ้นนะครับ และ ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของ งบประมาณนะครับที่ทางส่วนกลางก็คือสบช.โอนมาเนี่ยก็คือ เป็น 6,000 บาทต่อหัวเนาะยังไม่ก็คือในจำนวน 6,000 บาทเนี่ย ในแต่ละเดือนนะครับก็คงลงรายละเอียดว่า ในแต่ละ CG ของแต่ละคนเนี่ยแต่ละรูปเนี่ยการเบิกจ่ายจะเป็นไปในลักษณะของ ผู้มีภาวะพึ่งพิงว่าจะเบิกส่วนไหนได้บ้างก็คือยอดเงินในแต่ละเดือนนะครับจะไม่ได้เท่ากันนะครับแล้วแต่อาการนะแล้วแต่อาการว่าสันต่อเนาะแล้วแต่อาการว่าจะเบิกได้เท่าไหร่ในส่วนนี้ก็ต้องประเมินในเดือนแรกก่อนว่าจะเบิกเงินงบประมาณในส่วนที่จะมาดูแลในส่วนที่เป็นงบต่อหัว 6,000 บาทเนี่ย สมมติว่า ผมป่วยเนี่ยผมจะเบิกได้กี่บาทก็คงต้องประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณในส่วนนี้นะครับส่วน ในเม็ดเงินที่ ผู้มีภาวะพึ่งพิงบางท่าน ที่ขึ้นทะเบียนแล้วเสียชีวิตไปก่อนทางหน่วยงาน เจ้าของงบประมาณก็คงไม่ได้โอนเงินกลับนะครับก็คืออยู่ในพื้นที่ของเรานะครับและคิดว่าประเด็นที่ว่า เม็ดเงินอยู่ของเราแล้ว ในรอบปีนี้ ก็คงมีผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลเข้ามาเรื่อยๆและมาตลอดนะครับก็ เหมือนที่ทีม ที่ประชุมกันเหมือนเมื่อวานเนี่ยกรณีผ้าอ้อมเหมือนกันนะครับที่จะซื้อนะครับในส่วนของการดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงเหมือนกันทั้งในส่วนของฆราวาสในส่วนของพระผมคิดว่า ในรอบแต่ละเดือนเนี่ยก็คงถ้ามีอาการผิดปกติก็จะให้ทาง CM คือพยาบาลของผมเข้าไปประเมินแล้วก็ขึ้นทะเบียนได้ตลอดทั้งปีนะครับตั้งแล้วก็ขึ้นทะเบียนไว้เรื่อยๆได้ตลอดทั้งปีคงไม่เป็นห่วงเรื่องการหาเคสมาทดแทนนะครับก็คงเป็นประเมินตามผลการคัดกรอง ADL ของแต่ละคนว่าจะเข้า ได้หรือไม่นะครับก็ขอนำเรียนท่านประธานและก็ ที่ประชุมไว้ประมาณนี้ครับผม
ครับขอบคุณครับท่านผอ.รพ.สต.นะครับ มีส่วน ท่านใดจะเสนอแนะอีกนะครับเชิญครับ
ค่ะนมัสการ พระคุณเจ้าหลวงตาแล้วก็ พระคุณเจ้าทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมนี้นะคะท่าน ประธานด้วยนะคะดิฉันอาจารย์นันทวรรณยันตดิลกที่เป็นผู้หัวหน้าทำโครงการการยกระดับระบบการดูแลพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงก็ต้องขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าต้องขอขอบคุณที่ได้รับความร่วมมือความเมตตาด้วยดีจากพระคุณหลวงตามิฉะนั้นเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะก็ต้องขอบอกว่าศูนย์การดูแลพระสงฆ์พึ่งพิงระยะท้ายเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยในพื้นที่แค่5แห่งเท่านั้นในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะคะคือก่อนหน้านี้เราก็คงจะมีเรื่องการทำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุพึ่งพิงอะไรทำนองนี้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยจากการที่เราทำวิจัยแล้วเราก็พบว่าพระสงฆ์เนี่ยจะได้รับการดูแลแล้วก็เข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขได้น้อยแล้วก็ท่านก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจนะคะที่จะต้องได้รับการดูแลจากโยมที่เป็นผู้หญิงหรือพยาบาลอันนี้ก็เป็นที่มานะคะแล้วก็ต้องได้ฟังแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานเลยนะคะอย่างคุณสุรศักดิ์เนี่ยก็ได้ติดต่อกันมาเป็นปีแล้วเนาะน่าจะเป็นปีนะคะกว่าจะได้เรื่องนี้นะคะแล้วก็ต้องขอ ชื่นชมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าที่นี่เนี่ยนับว่าเป็นโมเดลเป็นต้นแบบจริงๆเลยที่ชัดเจนเข้มแข็งและทำให้เรามีกำลังใจว่ามันเดินหน้าต่อได้ในขณะที่เราทำใน5พื้นที่นะคะในประเทศไทยจะมีทั้ง ที่อำนาจเจริญวัดบ้านเก่าบ่อที่ลำพูนวัดหนองปลาขอแล้วก็ระยองนะคะวัดหนองกันเกราแล้วก็สุพรรณบุรีชื่อวัดสวนหงส์อีกที่หนึ่งก็คือนครศรีธรรมราชสองรายที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็ค่อนข้างจะยังไม่ค่อยสะดวกใจก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ในขณะที่อำนาจเจริญกับลำพูนเนี่ยเข้มแข็งมาก เริ่มด้วยการเราเริ่มด้วยการสร้าง CG ก่อน CG คือผู้ที่ดูแลถ้าไม่มี CG ก็จะตั้งศูนย์ไม่ได้เงื่อนไขเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะต้องมี CG ต้องมี C วางแผนการดูแลก็ได้เห็นความก้าวหน้าตรงนี้แต่เมื่อกี้นี้ก็ตกใจเหมือนกัน การได้ครบไหมคะ47 รายยังไงต่อคะเราสามารถ แล้วก็เข้าสู่ระบบการที่จะรับทุนได้แน่ๆอยู่แล้ว ชื่นชมจริงๆนะคะเพราะว่าบางแห่งนี้บอกไม่น่าเป็นไปได้ ว่าเราจะสามารถไปโชว์ได้แล้วล่ะที่อื่นเขาจะได้สปสช.แต่ละเขต ประกันสุขภาพนะคะคนที่เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้เนี่ย ที่ มีความเห็นมีความเข้า ที่นี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะคุณสมบูรณ์นะคะมา แล้วก็ หวังว่าก็เมื่อกี้ น้องที่ได้นำเสนอก็ ไปด้วยดีและคิดว่าไม่มีปัญหา แน่ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือ ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีเรื่องของ เติมใช่ไหมคะทุกเดือน เรามี เรื่องการสำรวจผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ย อ๋อไหมคะ อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ ร่วมมือที่จะทำงานด้วยกันเนี่ยมัน ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะแล้ว ที่มีการตั้งศูนย์ไปอยู่ในวัดเนี่ย ก็มีความพร้อมมากอยู่แล้ว ว่า ประชาชน การอะไรเนี่ยก็ไม่น่ายาก นี้แล้วก็ เลยค่ะว่าเราเดินหน้าไปได้อย่างชัด อ๋อได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพูดนิดเดียว ก็มองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเดินหน้าได้แล้วก็สปสช.รองรับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะที่จะสามารถนำไปเสนอให้พื้นที่อื่นได้ทราบว่าทำได้จริงๆไม่ต้องมากังวลคือบางพื้นที่เนี่ยเราเจอว่าเทศบาลหรือว่าอบต.ไม่สบายใจ แต่ว่าที่นี่ก็ด้วยบารมีของพระคุณเจ้าหลวงตาด้วยนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ภาคประชาสังคมก็มีความสนใจที่จะเข้ามาร่วมด้วยก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรงานของเราเนี่ยแม้ว่าจะเป็นโครงการเนี่ยไม่ได้จบแค่ จัดการอบรมพระกีฬา20 รูปแล้วมีแม่ชีเข้ามาร่วมด้วยไม่ได้จบแค่นั้นนะคะยังมีต่ออีกคือเราก็จะมีเรื่องของการสำรวจสุขภาพพระสงฆ์ทัศนคติของพระสงฆ์ที่ได้รับการดูแล แล้วก็เดี๋ยวก็จะลอง สำรวจจากในภาคประชาสังคมว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการมีการจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นซึ่งจากการที่เราทำวิจัยชิ้นหนึ่งออกมาแล้วความเห็นของพระกีฬาก็มีหลายรูปเลยที่แสดงออกมาว่า ทุกพื้นที่ทุกอำเภอน่าจะมีศูนย์ที่ดูแลพระสงฆ์โดยไม่ต้องคิดเงินคิดได้ยังไงไม่รู้นะว่า <laughs> ทำไมถึงคิดว่าถ้าพระสงฆ์จะเข้าไปรับการดูแลเหมือนกับเป็นคลินิกหรือเป็นสถานที่พิเศษสำหรับพระสงสัยจะต้องมีค่าใช้จ่ายไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เขาท่านได้เสนอมานะคะว่าในแต่ละตำบลในแต่ละอำเภอท่านใช้คำว่าอำเภอในแต่ละอำเภอเนี่ยน่าจะมีศูนย์ดูแลพระสงฆ์พึ่งพิงเป็นเฉพาะซึ่งตรงนี้เราก็ได้สร้างให้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็คงไม่ได้ห่วงห้ามว่าจะเป็นเฉพาะของ พื้นที่เราเท่านั้นใช่ไหมคะเราอาจจะเอื้อเฟื้อไปถึงที่อื่นได้ด้วยซึ่งสามารถคีย์เข้ามาใน โครงการของเราได้ใช่ไหมคะ ถ้าโอนเข้ามาใช่ไหมคะโอนเข้ามาเป็นผู้ป่วยเป็นเคสของเราเราก็สามารถจัดการให้ได้โดยได้รับทุนอย่างที่ว่าแล้วก็เมื่อกี้นี้เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวคงขอฟังจากทางนี้นะคะว่าจะจัดการยังไงแล้วก็ที่เดินหน้ามาเป็นยังไงบ้างแต่ฟังดูแล้วราบรื่นนะคะขอบพระคุณมากเลย
ครับ